ธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพัฒนาและส่งเสริมผลิตภัณฑ์อาหารเอกลักษณ์ของวณีพุทธแก้วหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนสำนักงาน
การกล่าวรายงาน ของ ได้มีการเพิ่มศักยภาพด้านการพัฒนาผลงานอาหารเอกลักษณ์ของจังหวัด แข่งขันกับนานาประเทศได้ โดย มีความยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรม
เรียนเชิญครับ
ชีวิตเริ่มดีขึ้น ทุกอย่างปกติแล้วเว้ย อยู่ได้แล้ว เนี่ยเกิดมาแม่งก็สักแต่แมนนวล
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณ ในการดำเนินโครงการและท่านหัวหน้าโครงการ
เก็บได้นานขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ประเทศ
ตัวที่ว่า ไอ้ตัวนี้อาจารย์ออก
ภาคใต้ชายแดนเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าความสนุกสนานของวัฒนธรรมและ
แพ็กเกจสวยเจ้าของก็สวยแพ็กเกจก็สวย ที่เรา